ก็ควรจะเช็ค
ก้อนก็ควรจะไปตรวจเนาะ
อืม
ใช่ค่ะ
คือถ้าเป็นเป็น BI-RADS BI-RADS สองสามก็คือโอกาสเป็นมะเร็งเนี่ยมันน้อย
คุณหมอเขาก็บอกว่าก็เป็นก้อนซีสต์ปกตินะกิ๊กก็ทำอัลตราซาวด์ follow up มาเดิมอยู่แล้วอะค่ะวันที่มาปรึกษาคุณหมอก็เลยถือใบอัลตราซาวด์มาให้คุณหมอดูค่ะ อยากได้ซิลิโคนที่มันเป็นธรรมชาตินะคะดูแล้วไม่เป็นบล็อกอะค่ะ
อืม
แล้วก็ขนาดแบบไม่ต้องใหญ่มากเงี้ยค่ะ เพราะว่าก็นึกถึงข้อเสียในอนาคตก็ว่าถ้าทำใหญ่มากไปแล้วทำมันจะทำให้แบบว่าในอนาคตเราจะแบบมีปวดหลังหรือว่ามีปัญหาตามมาได้อะค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ากลับมาพบกับเรียวรีวิวกันนะคะเคสเสริมหน้าอกครบหนึ่งปีนะคะคือวันนี้เราเน้นเรื่องความปลอดภัยเลยเนาะคุณหมอ
ใช่เพราะว่าคนไข้ก็เป็นพยาบาล
อืม ใช่นะคะ
อ่าน่า
สวัสดีค่ะ ชื่อกิ๊กนะคะ อายุ ยี่สิบสี่ ปีนะคะ ก็เป็นพยาบาลนะคะ แล้วก็เสริมหน้าอกนะคะ เป็น Motiva Ergonomix นะคะ สามร้อยห้าสิบห้า
ค่ะ
ซีซี ค่ะ
ก็ปัจจุบันก็คือเกือบครบหนึ่งปีแล้วเนาะวันนี้นะคะคุณกิ๊กเนี่ยเลือกที่จะทำหน้าอกทำไมถึงตัดสินใจว่าจะต้องทำแล้วทำที่ที่ดรีมคลินิกอืม
ใช่ค่ะ ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็ต้องดูที่คุณหมอนะคะ ว่าคุณคุณหมอเนี่ยจบเฉพาะทางมานะคะ กิ๊กก็เอาชื่อคุณหมอเนี่ยไปเช็คในในเว็บ แล้วก็ดูว่าคุณหมอเนี่ยเสริมหน้าอกใช้ยาสลบแบบไหน มีการวางเดนไหมนะคะเพราะว่าก็ชื่นชอบการที่วางเดนมันก็ช่วยลดบวมนะคะ
อืม
แล้วมันก็ฟื้นตัวเร็วค่ะ
ถ้าจะเสริมหน้าอกให้ปลอดภัยก็ต้องเช็คทั้งแพทย์เช็คทั้งสถานพยาบาลหมอเนี่ยถ้าเช็คก็อย่าเช็คแค่ Google นะไม่พอต้องเช็คกับเว็บไซต์ของแพทยสภาเพราะว่าถ้า
ค่ะ
Google เนี่ยบางครั้งมันก็หลอกได้เนาะก็ต้องเช็คกับเว็บไซต์แพทยสภาเอาชื่อแพทย์ที่ทำการผ่าตัดเลยไปเช็คกันนะครับ
ค่ะ
ส่วนที่กังวลก็คือเรื่องความปลอดภัยใช่ไหมครับเรื่องทั้งการดมยาสลบก็ต้องเป็นหมอวิสัญญีใช่ไหมแล้วก็
ใช่ ค่ะ
เรื่องของการใส่เดน
ใช
ใช่อ่าเพราะว่ามีประมีประสบการณ์กับเรื่องของบางคนเขาไม่ใส่เดนทำหน้าอกแบบไม่ใส่เดนบางคนบอกว่าทำง่ายๆมันก็ไม่ได้เจ็บไม่ได้มีเลือดออกนี่ก็ไม่ต้องใส่เดน
่ ใช่ ค่ะ
อ่าเป็นยังไงนะครับที่เคยมีประสบการณ์
ก็คือมันก็คือเราไม่รู้หรอกว่าข้างในอ่ะมันมีอะไรออกมาบ้างเรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าแต่ว่าถ้าเกิดมีปัญหาขึ้นมาบางทีมันมีแบบปวดบวมแดงร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีไข้ติดเชื้อเต้านมอักเสบอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ปัญหาหลายๆอย่างมันก็จะตามมาเรื่อย
อ๋อว่าก็เคยเจอคนที่มี
ใช่
ๆใช
ปัญหาเคยทำหน้าอกมาใช่ไหมครับ
่ ใช่ค่ะแล้วก็แบบไม่วางเดนดูแลไม่ดียกของหนักแบบ
อืม อืม
ยกของหนักดูแลไม่ดีทานยาฆ่าเชื้อไม่สม่ำเสมอตามที่คุณหมอแนะนำอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็มีเต้านมอักเสบได้
อ่า ใช่อ่าก็ยืนยันเนาะไม่ได้ทำหน้าอกแล้วจะได้นมกันทุกคนทำนมไม่ใช่ว่าได้นมทุกคนก็ยืนยันจากคุณพยาบาลเนี่ยแหละนะเขาเป็นพยาบาลอยู่วอร์ดศัลยกรรมซะด้วยนะว่าจริงๆแล้ว มีคนที่ทำนมแล้วมันไม่ได้นมอ่ะทำนมแล้วต้องถอดนมพักแล้วนมมันก็อักเสบแล้วก็ติดเชื้อก็มีจริงๆเนาะส่วนหนึ่งก็คือการที่ไม่มีการตรวจเลือดให้ดีว่าเลือดผิดปกติหรือเปล่ามาถึงทำเลยอย่างเงี้ยมันไม่ไม่ได้เช็คเลือดเลยไม่ได้ไม่ได้ดูว่าเลือดมีซีดหรือว่าการแข็งตัวของเลือดผิดปกติหรือเปล่าไม่ได้ตรวจร่างกายอะไรอย่างอื่นให้ดีอย่างเงี้ยก็มีปัญหาหรือว่าการ การที่ไม่ใส่สายระบายเลือดนะ
ใช่
คุณกิ๊กก็บอกว่ามีเพื่อนพยาบาลที่แบบเขาก็ ไปทำแบบไม่ได้ใส่สายเดนใช่ไหม่
ใช ค่ะ
เออมันก็มีปัญหามันบวมแต่ละคนเนี่ยเลือดหยุดไม่เหมือนกันเนาะบางคนก็มีกินอาหารเสริมกินวิตามินกินคอลลาเจนหรือว่าเป็นโรคประจำตัวที่ซ่อนอยู่เลือดเราหยุดไม่ดีเนี่ย
ค่ะ
มันมีเสี่ยงนะครับต่อการที่มันจะมีเลือดคั่งน้ำคั่งอักเสบบ้างติดเชื้อบ้างอาจจะมีแข็งแข็งเป็นผื่นอยู่นานให้ปลอดภัยที่สุดนะคือใส่สายระบายเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
ส่วนตัวของคุณกิ๊กเองเนี่ยก็บอกว่าก่อนที่จะเสริมหน้าอกเนี่ยก็คือมีปัญหาในเรื่องของการเป็นซีสต์หรือการเป็นก้อนเนื้ออะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะคือ
ใช่
เคยเป็นด้วยนะเป็นก้อนเนื้อเราเคยตัดออกแล้วด้วยซึ่งก็เป็นแล้วก็เป็นได้เองนะคนที่เป็นก้อนเนื้อบางบางทีก็มันก็สัมพันธ์กับเรื่องของรอบเดือนแต่ว่ามันสามารถดูแลได้มีถ้ามี
ใช่ ใช่
มีศูนย์ที่เราดูแลกันประจำเช่นศูนย์เต้านมอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีอัลตราซาวด์แมมโมแกรมแล้วมีแพทย์เฉพาะทางที่ดูแลด้านเต้านมโดยเฉพาะ
ค่ะ ค่ะ
หมอเอ็กซเรย์เฉพาะทางเนี่ยมีไม่เยอะนะครับไม่ได้มีทุกที่ถ้ามีประวัติทางนี้หมอก็จะให้แนะนำส่งไปที่ศูนย์ ศูนย์เอ็กซเรย์เนี่ยนะครับ
ค่ะอืมส่วน
ก็อย่างอันนี้ก็มีประวัติคุณกิ๊กก็มีประวัติว่าเคยเคยเป็น
อืม
ก้อนเนื้อแล้วตัดไปแล้วด้วยใช่ไหมครับส่วน
ค่ะ
ค่ะ
ถุงน้ำก็มีเหมือนกัน
อืม
คือทั้งก้อนเนื้อทั้งถุงน้ำเนี่ยมันก็เป็นเป็นหายหายได้
อืม
หรือบางทีมันอาจจะเป็นเนื้อไม่ดีก็เป็นไปได้อย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ดูเอ็กซเรย์เต้านมมาก่อนก่อนจะทำได้เนี่ยจะดีมากนะครับ
อืม ค่ะ
อืม
ตัวคุณกิ๊กเองก็มีคุณหมอที่รักษาอยู่เขามีการแนะนำยังไงบ้างไหมคะตอนที่เราบอกจะเราจะเสริมหน้าอกได้ไหมหรืออะไรเงี้ยอืม
ค่ะ อ๋อของกิ๊กนะคะก็กิ๊กก็ทำอุลตราซาวด์ follow up มาเดิมอยู่แล้วอะค่ะแล้วก็วันที่วันที่มาให้คำปรึกมาวันที่มาปรึกษาคุณหมอก็เลยถือใบอุลตราซาวด์มาให้คุณหมอดูค่ะ
ค่ะ อืม
ใช่แล้วทีนี้พอหลังจากที่ทำหน้าอกไปแล้วกิ๊กก็ไป follow up อุลตราซาวด์ดูเดิมค่ะ
ค่ะ
คุณหมอเขาก็บอกว่าก็เป็นก้อนซีสต์ปกตินะอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่เป็นไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้โตขึ้นไม่ได้แบบมีรูปร่างผิดปกติอะไรค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็นัด follow up เดิมสม่ำเสมออยู่แล้ว
อืมคือต่อให้เราจะทำหรือไม่ไม่ทำหน้าอกก็ถ้าสมมติเรารู้สึกว่ามีอะไรอย่างเงี้ยก็ควรที่จะไปเช็ค
อืม มีก้อนก็ควรจะไปตรวจเนาะ
อืม
ใช่ค่ะ
คือถ้าเป็นเป็น BI-RADS BI-RADS สองสามก็คือความที่เอาโอกาสเป็นมะเร็งเนี่ยมันน้อย
อืม
คือมันมีห้าระดับถ้ามันถึงระดับสี่หรือระดับห้าก็คือว่ามีโอกาสเป็นเยอะ
ค่ะ
หมอก็ยังไม่ให้ทำแน่ๆก็จะบอกว่าไปตรวจให้แน่ๆก่อนไป
อืม ค่ะ อืม
เจาะให้ได้ชิ้นเนื้อก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือรอดูไปก่อนดีกว่าไหมแต่ถ้าเป็นสามระดับแรกอ่ะ
ค่ะ อืม
หนึ่ง BI-RADS เขาเรียกระดับนี้เรียกว่า BI-RADS นะครับ BI-RADS หนึ่ง
ค่ะ
สอง สามเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะแค่อัลตราซาวด์ดูเป็นระยะระยะแค่นั้นเองนะครับทุกหกเดือนทุกหนึ่งปีอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ก็ต้อง follow up ตามส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นแบบเนี้ยก็คือสามารถไปติดตามดูได้เรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับก็ถ้ามีผลแล้วก็จะทำให้เรามั่นใจได้ว่าเราจะเสริมหน้าอกได้อย่างปลอดภัยเนาะ
ค่ะ โอเคงั้นมาเข้ากันในเรื่องของเคสนี้ก็เลยดีกว่าก็ดูในเรื่องของทรงขนาดแล้วก็ รูปแบบของซิลิโคนเนี่ยของคุณกิ๊กดูมาเป็นยังไงบ้าง
เท่าที่ดูมานะคะก็แบบอยากได้ซิลิโคนที่เป็นธรรมชาตินะคะดูแล้วไม่เป็นบล็อกอะค่ะแล้วก็ขนาดแบบไม่ต้องใหญ่มากเงี้ยค่ะเพราะว่าก็นึกถึงข้อเสียในอนาคตกลัวว่าถ้าทำใหญ่มากไปแล้วทำมันจะทำให้แบบว่าในอนาคตเราจะแบบมีปวดหลังหรือว่ามีปัญหาตามมาได้อะค่ะ
อืม อืม
มาถึงตอนปรึกษาเราก็จะเจอว่าเนื้อเนินมันห่างๆเพราะเนื้อเนื้อน้อยจริงมันมีปัญหาเรื่องนมจุกด้วยเหมือนกันอ่ะก็หัวนมค่อนข้างจะรัดตัวตัวเนื้อนมค่อนข้างจะแน่น
ค่ะ
ต้องไปทำการยืดเนื้อด้วยอย่างเงี้ยแล้วก็ ทำใต้กล้ามเนื้อไปนะครับแล้วก็ไซส์นี่ก็สุดท้ายไปสรุปอยู่ที่สามร้อยห้าสิบห้าซีซีครับตอนลองเนี่ยก็ให้ลองไว้ตั้งแต่สามร้อยจนสามร้อย แปดสิบโดยซ้ำไปเนาะแต่ว่า
อืม
คุณกิ๊กบอกว่ามันกลัวจะใหญ่ไปด้วยไม่ต้องไซส์ใหญ่สุดก็ได้
ค่ะ
นะแต่เราก็ ไม่ไลฟ์สไตล์เราไม่เหมือนกันบางที
อืม
ใส่ใหญ่เกินมันก็บางทีแต่งตัวยากเหมือนกันเนาะยิ่งแบบชุดฟอร์มพยาบาลนี่
ค่ะ
<laughs> บางทีใหญ่ไปก็ดูเถอะถาอยู่เหมือนกันทั่วทั่วไปก็จะจะให้ตกอยู่ตรงคับซีนะครับจะอยู่ที่สามร้อยกว่าๆถ้าสมมติตัวเท่านี้นะครับอืม
อืม เพราะว่าก็คุณหมอก็ต้องถามความต้องการของคนไข้ก่อนเป็นหลักเนาะว่า
แล้วก็ต้องลองลองจริงๆลองด้วยตาตัวเองนี่แหละว่าชอบต้องไซส์นี้จริงๆ
อืม ค่ะ
คือส่วนใหญ่เรื่องปวดหลังอะคงไม่ถึงขนาดว่าจะใหญ่จนปวดหลังอยู่แล้วล่ะสามร้อยหรือสี่ร้อยเนี่ยมันคงไม่ปวดหลังแต่ปัญหาคือว่าพอใหญ่ขึ้นเป็นสี่ร้อยจริงๆบางทีเหมือนแต่งตัวยากอะ
ค่ะ อ่า
จะเจอกับคนไข้มาบ่นว่ามันแต่งชุดยากแต่งใส่แล้วก็ดูแบบดูโป๊ดูใหญ่เกินเกินตัวดูล้นล้นจนเกินไปอย่างเงี้ยครับมันจะหาใส่ยาก
อืม ค่ะ อืม
สู้ทำน้อยไว้นิดนึงก่อนดีกว่าถ้าบางทีมันใส่ดันได้จะดูเซฟกว่า
ค่ะยิ่งถ้าเป็นซิลิโคนรุ่นใหม่ๆอย่าง Motiva หรืออะไรอย่างงี้การที่ใส่ไซส์ใหญ่บางทีเกินตัวไปก่อนปัญหาปวดหลังคืออาจจะมีปัญหาที่แบบว่าล้นเกินตัวหรือชิดเกินไป
มันล้นบางทีก็แฝดบางทีก็ออกข้างบางทีมันก็ผิดตำแหน่งเป็นบล็อกเป็นเป็นหลอกด้วยนะครับอืม
อืม อืม ค่ะ อืมแล้วตอนทำจากที่คุณกิ๊กศึกษาข้อมูลมาว่าอ่ะต้องมี drain ต้องเลือกวิสัญญีอะไรเงี้ยโอเคที่ Dreamclinic มีครบทุกอย่างแล้วพอทำไปแล้วการพักฟื้นตัวเองอะค่ะเป็นยังไงบ้าง
ก็พักฟื้นค่อนข้างเร็วอะค่ะที่จริงก็คือแบบเข้าห้องน้ำเองได้เลยหลังจากทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
ประมาณแบบสามวันอะไรเงี้ยก็ก็ช่วยเหลือตัวเองได้แล้วอะค่ะไม่ได้มีปัญหาว่า ปวดมากบางคนเขาบอกว่ามันปวดมากทรมานมากอะไรเงี้ยคือแบบไม่ไม่ได้ขนาดนั้นนะคะใช
อืมอืม ค่ะ
่
แล้วการใส่เดรนเนี่ยมันช่วยให้เราแบบลดบวมหรือว่าดูแบบทรงมันเข้าที่ไวจริงๆไหม
ใช่ค่ะมันก็ยุบบวมได้เร็วก็ทำตามที่คุณหมอแนะนำนะคะก็ประคบเย็นค่ะแล้วก็ record ดู drain ว่าวันหนึ่งออกเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มา follow up ตามที่คุณหมอตามนัดสม่ำเสมอ
อืม อืมอืม
เพราะว่าถ้าทำหน้าอกทั้งทีก็ควรแบบทำให้ดีที่สุดทำให้เต็มที่ที่สุดอะค่ะเราจะได้ไม่ต้องมาเสียดายทีหลังว่าทำไมเราไม่ยอมมาตามนัดแล้วมันเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็มาปรึกษากับหมอล่วงหน้าครับถ้ามีโรคประจำตัวมี
อืม
ปัญหาเรื่องเป็นก้อนเนื้อเต้านมอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
เตรียมประวัติมาให้ด้วยเอามีผลอัลตราซาวด์มาให้ตั้งแต่แรกก็จะได้ไม่ต้องไปทำใหม่แต่ถ้าบอกว่ามีก้อนแล้วไม่แน่ใจอย่างเงี้ยถ้ายังไม่มีผลอัลตราซาวด์หรือเอ็กซเรย์อย่างเงี้ยอาจจะให้ไปทำก่อนแล้วค่อยมานัดผ่าตัดเน้นเรื่องของความปลอดภัยนี่แหละให้ให้ดีที่สุดนะครับ
อัลตราซาวด์ อืม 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 ค่ะหรือว่าใครที่มีโรคประจำตัวอะไรก็ต้องแจ้งคุณหมอให้รับทราบเนาะ
แล้วก็เลือกเลือกแพทย์ที่เป็นแพทย์เฉพาะทางด้วยนะครับว่า
ค่ะ อืม
แพทย์ที่มีความรู้จะสามารถ รับมือกับปัญหาคนที่มีโรคประจำตัวได้ดีกว่าเพราะว่าถ้าไม่ใช่แพทย์ที่เป็นศัลยกรรม
ใช่ อืม
โดยตรงเนี่ยเขาก็จะไม่มีความรู้ในการที่จะเตรียมคนไข้ในการผ่าตัดอาจจะมีปัญหาได้นะครับ
ค่ะ นะคะก็ฝากเอาไว้เท่านี้นะคะใครที่สนใจนะคะของ Dreamclinic เองเนาะก็มีทั้งการผ่าตัดที่คลินิกและผ่าตัดที่โรงพยาบาลนะคะคือการที่ไปโรงพยาบาลคือจะดูเฉพาะเคสบางเคสที่คุณหมอแนะนำมีโรคประจำตัวมีนั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
หรือเขาอยากจะพักที่โรงพยาบาลจริงๆอ่ะก็มีมีไปผ่าโรงพยาบาลหรือว่าจริงๆแล้วจะผ่าที่คลินิกแล้วไปพักที่โรงพยาบาลต่อก็ได้ก็
อืม อืม ใช
ก็มี option ตรงนั้นอยู่นะครับ
่ วันนี้ก็ขอขอบคุณคนไข้แล้วก็คุณหมอเสมอมากเลยค่ะ
ดีครับขอบคุณที่ติดตามชมรายการจาก Dreamclinic นะครับ Dreamclinic ยังมีสาระน่ารู้เกี่ยวกับการศัลยกรรมความงามให้สวยอย่างปลอดภัยอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆจาก Dreamclinic นะครับขอบคุณครับ